การโหวตนะครับมีหลายช่องทางทีเดียวง่ายๆนะครับ เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าท้ายรายการคืนนี้จะต้องมี คนออกไปอีกสี่คนนะครับอาจจะเป็นคนที่คุณรักเป็นคนที่คุณชอบเป็นคนที่คุณเชียร์ก็ได้เพราะฉะนั้นเริ่มโหวตกันได้แล้วนะครับเป็นกำลังใจกัน ตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปเลยนะครับมาถึงโชว์ที่พวกเขาทั้งยี่สิบคนเตรียมไว้ สำหรับท่านผู้ชมที่อยู่ในฮอลล์และทาง True Vision ครับ ท่านผู้ชมครับเชื่อไหมครับว่าว่าที่นักล่าฝันทั้งยี่สิบคนนี้ใช้เวลาเข้าไปอยู่ด้วยกันในบ้าน True เอ เอฟ เพียงสองสัปดาห์เศษๆเท่านั้นเองนะครับแต่พวกเขาก็มีความรักและมีความผูกพันซึ่งกันและกันความรู้สึกเหล่านั้นจะถูกถ่ายทอดผ่านบทเพลงเพลงนี้ครับ รักไม่ต้องการเวลา จากเจมส์ วี สิบ จอย วี ยี่สิบสี่ ปิ๊ก วี ห้า แพรวา วี สอง และทีม วี สิบเก้า ครับ
ฉันคิดว่ารักมันคือความผูกพัน คิดว่ารักแท้ต้องเดินผ่านวันและเวลา
ยิ่งนานนานนานไปเท่าไร ความรักยิ่งมีค่าที่ฉันรู้ที่เคยฝัน รักที่ฉันเคยเข้าใจ
ไม่คิดไม่ฝันเมื่อเธอผ่านเข้ามา เหมือนว่าสายตาฉันเองมองไม่เห็นใครใคร
หยุดที่เธอแค่เพียงสบตา และวินาทีนั้น โลกทั้งโลกก็เคลื่อนไหว ท้องฟ้ากลับสดใส ลมหายใจ
เหมือนหยุดไปในห่วงนาทีนี้
ฉันหัวใจ
ลอยหลุดไปทันทีที่สบตาเธอหยุดยั้งวันเวลา แค่เราได้พบกันในวันนี้ แค่พบเธอกับเธอ ฉันเพิ่งเข้าใจว่ารักเป็นอย่างนี้ ฉันเพิ่งเข้าใจเมื่อได้มาเจอด้วยตัวเอง
เสี้ยวนาทีก็มีความหมายเปลี่ยนโลกได้ทั้งใบ ฉันเพิ่งรู้ในวันนี้ รักไม่ต้องการเวลา
ลมหายใจ
เมื่อหยุดไปในห่วงนาทีนี้
ฉันหัวใจ
ลอยหลุดไปทันทีที่สบตา
เธอหยุดยั้งวันเวลา แค่เราได้พบกันในวันนี้ แค่พบเธอกับเธอ ฉันรักเธอ ลมหายใจ
เมื่อหยุดไปในห่วงนาทีนี้
ฉันหัวใจ
ลอยหลุดไปทันทีที่สบตา
เธอหยุดยั้งวันเวลา แค่เราได้พบกันในวันนี้ แค่พบเธอกับเธอ
เหมือนหัวใจ
ลอยไปในห่วงเวลานี้
เพื่อพบเธอ
ความรักที่เคยเข้าใจก็เปลี่ยนไปไม่ต้องใช้วันเวลา แค่เราได้พบกันในวันนี้ แค่พบเธอกับเธอ
ก็รักเธอ
ฉันรักเธอ
รักไม่ต้องการเวลานะครับจากเจม วี สิบ จอย วี ยี่สิบสี่ ปิ๊ก วี ห้า แพรวา วี สอง และทีม วี สิบเก้า เชิญคุณไก่ครับ
ห้าคนนะครับ สำหรับโชว์นี้พี่ดูแล้วเหมือนกับ เอ่อสองหนุ่มที่เป็นมัธยมนะครับสามสาวนี่เป็นเด็กมหาลัย <laughs> คือคือตอนนี้ผู้หญิงร้องได้ดีกว่านะครับผู้ชายของเราเนี่ยยังค่อนข้างขี่ขี่กันอยู่เยอะทีเดียวนะครับแต่ว่าพี่ยังรู้สึกว่าการร้องแบบนี้มันเป็นการร้องหมู่แบบแบบธรรมดามากสำหรับสำหรับนักร้องที่จะขึ้นมาเป็นศิลปินเพราะฉะนั้นพี่อยากให้ต่อไปเนี่ยทำการบ้านให้คิดมากกว่านี้นะครับ น้องปิ๊กระวังเรื่อง ชุดเราเป็นห่วงมากไปหรือเปล่านะครับน้องทีมดีขึ้นน้องเจมส์สมาธิหลุดตั้งแต่แรกนะครับแล้วก็ยังไงก็ที่เหลือก็พอเอาตัวรอดได้ในในโจทย์นี้นะครับ ก็ขอให้โชคดีครับ
ค่ะ
คุณแมวครับ
ครับพี่รู้สึกว่า มีอาการเกร็งๆในเรื่องของ blocking คือเหมือนว่า จะต้องเดินมาตรงนี้จะต้องหยุดแล้วทำท่านี้หรืออะไรเงี้ยพี่เลยไม่รู้สึกถึงอารมณ์ที่มันส่งมาความรู้สึกที่รักไม่ต้องการเวลามันอยู่ตรงไหน นะครับโดยเฉพาะกับตรงผู้ชายหมายถึงว่าน้องทีมกับน้องเจมส์อาจจะต้องตีโจทย์ให้แตกกว่านี้แล้วก็สื่ออารมณ์ให้มากกว่านี้นะครับมันเกร็งพี่รู้สึกว่ามันแข็งๆไปนิดนึง ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะสามสาวสองหนุ่มวันนี้ สวยหล่อมากนะจ๊ะ ก็ วันนี้ดูผู้ชายดูแผ่วๆมากเลยวันนี้ผู้หญิงดูมีพลังมากเลยพอออกมาผู้ชายสองคนเดินมาดูเหนื่อยๆยังไงไม่รู้แต่พอผู้หญิงมาปั๊บมันเหมือนแบบ ลมหายใจเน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 ไม่เข้าใจไหมมันต้องแบบ หนูต้องมีพลังกันมากกว่านี้ทั้งๆที่เราเป็นผู้ชายแล้วเราตัวใหญ่เราต้องข่มเขาให้ได้ค่ะนี่มันเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราร้องกับผู้หญิงเราจะต้องดูดูมีพลังมากกว่านี้แต่ผู้หญิงดูดีค่ะค่ะแค่นี้ค่ะ
ครับขอบคุณ commentator ทั้งสามท่านนะครับและก็โหวตกันได้เลยนะครับสำหรับฝ่ายหญิงนะครับมีจอย วี ยี่สิบสี่ ปิ๊ก วี ห้า แพรวา วี สอง ฝ่ายชายมีสองคนนะครับคือเจมส์ วี สิบ และทีม วี สิบเก้า ครับ